ลูกรักทั้งหลายเทหนั่นนี้ที่บันทึกก็ยังอยู่ที่จังหวัดยะลาตามเดิมเมื่อคุยก็ท่านจะคุณต่อไปมองหน้าเจ้าคุณท่านยิ้มท่านยิ้มแล้วท่านก็นบอกว่าลูกหลานทุกคนที่มาเนี่ยโดยร่วมงานทุกคนท่านรู้จักทุกคน เป็นนั้นว่าทุกคนที่มาเคยไปเที่ยวบ้านท่านไปกินของบ้านท่านไปเลี้งบ้านท่านโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งลูกหลานเกือบทั้งหมดมันเป็นคนซนมันไปถึงมันก็เรียกคุณพ่อเจ้าค่ะคุณพ่อขอรับผมอยากได้นั่นฉันอยากได้นี่แต่ว่าคุณได้คุณพ่อก็ดีจริงๆเหมือนกัน นี่ชมตัวเองนะหมาขี่เนี่ยรอคนยกหางไม่ได้ใช่ไหมท่านเดียวคุณแม่ไอ้คนชมคนตัวเองนี่มันระยำจริงๆแยกคุณยิ้มอยกคนบอกอย่า,ยาเสือกสิถ้าพูดว่ายังไงก็ฟ้าไปตามอย่างนั้นสิเรามีหน้าที่อย่างเดียวพูดตามเสียงพูดก็ลูกหลานมันมาก ไอ้แก้วเนะ่ะมลายำมันมีเมียกี่ปีบรู้ไหมแล้วก็เอ้าท่านจะถามไม่ต้องถามผมบอกเองที่ไอ้แก้วมันมีมเมียเป็นปีบๆนะ่ะความจริงมันไม่ได้มันไม่ใช่ว่ามันจะเป็นคนเจ้าชูว้วิ่งหาผู้หญิงแต่วความจริงเจ้าแก้วกับผมลักษณะมันต่างกัน นี่ผมยืนให้ท่านดูดูมาดในช้างสิบ้างในช้างเ,เป็นคนมาดดีสง,งา่าผ่าเผยตาผ่องใสแล้วก็หน้าลูกไข่นิดๆแต่ว่าหน้าเป็นหน้าของผู้ชายไม่ใช่ลูกไข่ผู้หญิงแล้วพะนะท่าทางองค์อาจนี่จะว่ากันพี่ความจริงตอนนี้พอบอกว่าแม้หน้าท่าง คล้ายกับช้างซึ่งเป็นสตัตว์ดิบฉันอั่นก็เลยบอกว่าอย่าว่ากันสินี่คนคุมช้างมันก็ต้องมีความสงาา่าผ่าเผยมีกำลังเหมือนช้างแต่ว่าช้างตัวนี้มันเป็นช้างมีตัวมีศักดิ์ศรีแต่ว่าเจ้าแก้วมันมีรูปร่างอย่างหนึ่งเจ้าแก้วนี่ถ้าจะดูลักษณะจริงๆ มันก็เป็นคนสมส่วนสมศักดิ์ท่าทางธรรมะแมงแต่ผิวเจ้าแก้วเป็นขาวก็ผมผมเป็นคนค่อนข้างขาวอย่างที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าเป็นคนขาวแล้ว,ว่าเวลาเดินเตินแรงเพราะว่าเคยคุมช้างในตรงเดินแรงเวลาทำงานผมช้าไม่ได้ ผมกไกล้แก้วไอ้แก้วมันเรียกผมไอ้โครงไอง้โครงไอ้รลยำเนี่ยชื่อจริงๆมันก็ไม่เรียกผมชื่อสีนะชื่อผมจริงๆคือสีก็แปลว่ามิ่งขวัญไอ้แก้วเนี่ยเขาแปลว่าเขาชื่อชื่อจริงๆเขาพลายแก้วคำว่าพลายนี่ถ้าไม่ช่ผี พลายแก้วแปลว่าช้างแก้วช้างที่มีกําลังใหญ่ช้างตัวประเสริฐเขาว่าเขาว่าเจ้าจากักรพรรดิจึงให้นำนะว่าพลายแก้วเพราะมันออกมาเลือกดีโหนพยากรณ์ว่าเจ้าเด็กคนนี้จะมีอำนาจมากสามารถจะปราบปราม้าศึกด้วยทุกทิศโดยที่จะใช้กำลังพลเข้าไปชิดกับ้าศึกใช้กำลังไม่มาก เขาเจะให้นามว่าพรายแก้วแล้วก็เป็นนามที่ขอโหนเขาให้กันมานี่เป็นอนุวาผมก็เป็นคนสง่าพาเผยผมสวยสวยแก้วมันไม่ได้ไอแก้วมันสวยมากถ้าทางมันดีจริยาของทุกคนเวลาเลิกจากการเป็นอาหารพักมาก็มีจริยาแช่มช้อย ละมุนละไมอ่อนโยนกว่าผู้หญิงสมัยปัจจุบันผู้หญิงสมัยนี้นํามันเป็นผู้ชายสะมากกว่าผู้หญิงผู้หญิงสมัยโน้นเขาเป็นคนเก็บตัวมีจริยามันยอิดีพูดน้อยถ้าจะเห็นผู้ชายไม่ใช่ว่าจะวิ่งเข้าไปคุยจะไปเดินควงกับผู้ชายน่ะไม่เมี มีแต่เป็นคนเก็บตัวตามจารีตประเพณีเป็นคนน่ารักแต่ว่าลักษณะการย่องย่องหนีเมื่อวินาเมื่อพ่อแม่เผลอไปหาเจ้าหนุ่มคู่รักมันก็มีเป็นของธรรมดา <c oughs> แต่ว่าจริยาท่าทางหน้าบ้านเขาดีนี่สำหรับเจ้าแก้วที่มันมีเมียม,มากคนหนึ่งรูปร่างหน้าตาเขามันสวยเก๋มีสเสน่ห์ สองเป็นคนอ่อนโยนสามมีความกระตันยูรู้คนสี่มีจิตใจเผื่อแผ่มันไม่เคยเก็บเสอตังค์ไปที่ไหนมันก็จ่ายกับน้องดะเห็นคนยากคนจนยากจนเข็นใจไม่ก็สงเคราะห์ให้ตามสมควรมีอะไรพอที่มันจะช่วยเหลือได้มันช่วยทุกอย่างเวลานั้นบ้านเมืองมันกว้างคนมันน้อย นี่การทําไร้ไทยนามมันก็เป็นของไม่ยากเหมือนกับชาวเขาเวลานี้อยากจะไปฟันป่าที่ไหนก็ไปกันทำกันได้ตามชอบใจใครไม่มีทุนไม่มีรอนเจ้าแก้วมันก็ให้ความจริงผมก็ไม่ยอมแพ้มันนักใครมาขอผมก็ให้เหมือนกันแต่ว่าสู้มันไม่ได้มันเที่ยวเก่งมันพูดเก่งกว่า มีคนรู้จักมันมากกว่าก็เลยมีคนเข้ามาถ่ายมันมากในเมื่อมีคนมาถ่ายมันมากผมมีคนมาถ่ายน้อยกว่าลูกไอ้แก้วมันก็เลยมาถ่ายผมต่อไปขึ้นมาบนบ้านว่าคนพ่อไอหนีดีคนพ่อไอหนีดีไอหนุนก็ดีไอหนีกด,ดีมันอยากว่าดีผมก็เลยให้มันนน่ลูกไอแก้วทุกคนมาเรียกผมพ่อทุกคนแหละ มันรักผมเหมือนพ่อผมก็รักมันเหมือนลกูกดะนั้นตามนิยายที่มันทํากันประรำปรามามันเสียหมดคนขนาดเป็นคนน้ามคนนางเป็นพญาสมัยนั้นใครเขาจะเลวแบบนั้นเลิกคูยกันทีนะเรื่องไอ้แก้วกับไอ้ช้างนี่ท่านว่าอย่างนั้นมาคุยกันวันนั้นเรามาหยุดอยู่ที่จังหวัดนครปฐม ความจริงจังหวัดนครปฐมนี่ต้องถือว่าเป็นจังหวัดที่มีวระวัติศาสตร์สําคัญจังหวัดหนึ่งแต่ผมก็ไม่ถือว่าเล่ยก,กว่าจังหวัดอื่นอื่อหนึ่งนอกจากเรื่องขอาพยากรงพญาพานแล้วจะเล่าให้ฟังมันก็ยังมีเรื่องสําคัญต่อไปอีก การที่พระอริยสงฆ์สมัยพระมหินประกาศพระศาสนาก็เดินทางมาขึ้นที่จังหวัดนครปฐมก่อนเป็นจุดแรกที่พระผู้นั้นมาปักหลักนำพระพุทธศาสนาเข้ามาเผยแพร่แต่ความจริงพระพุทธศาสนามีมาก่อนนั้น เป็นแต่เพียงท่านนันไลยเอาพระไตรปิฎกที่เขียนเป็นหนังสือมายืนยันว่าคําสอนของพระพุทธเจ้านั้นมีตําราไม่ได้จำกันเฉยๆและก็บรรดาพระอรหันต์นั่งหลายเหล่านั้นก็มาประกาศชักจูงให้เจริญความดีตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ความจริงความดีมาเสริมความดีที่มีอยู่แล้วมันก็เป็นของไม่ยากถ้าจะพูดกันต่อไปจริงๆในเขตสวรณภูมิ่วนนี้ก็ถือว่ามีพระสํารองอยู่แล้วคือพระาหารหันและพระอาาริยเจ้าทั้งหลายเมื่อพระราหันมาพบพระาหารหันเข้าของมันก็ไม่ยาก อ่านตำรแบบับตำราทบทวนกันเดี๋ยวเดียวเห็นว่าใช้ได้ต่างคนต่างกันลอกเอาเป็นแบบเป็นแผนไปเพื่อใไปเป็นพื้นฐานแน่นอนเพื่อสอนธรรมดา a ประชาชนทั้งหลายและคนส่วนใหญ่ในที่นี้ก็นับถือพระพุทธศาสนาอยู่แล้วเห็นไหมจังหวัดนครปฐมต้องถือว่าเป็นเมืองแม่ในการประกาศพระศาสนา แล้วต่อมาอีกจุดหนึ่งที่จังหวัดนครปฐมที่พระเจดีย์องค์นี้มีนามว่าปฐมเจดีย์ก็มาเรียกกันตอนหลังเนื้อแท้จริงๆไม่ใช่ปฐมเจดีย์ปฐมเจดีย์แปลว่าเจดีย์องค์แรกเขาถือกันว่าตอนนี้สมัยพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงนี้พานไปแล้วแล้วก็ใครก็ไม่รู้มาสร้างเจดีย์องนี้เป็นองคแรกไม่ไม่ถูกอ่ะถ้าจะถ้ถูกถ้าเรียกปฐมเจดีย์ก็ต้องเรียกว่าเป็นปฐมเจดีย์ของจังหวัดนครปฐมอันนี้ผมก็ว่าไม่ถูกอีกแลาเจดีย์ที่เป็นปฐมของจังหวัดนครปฐมนั้น อาจจะมีจิติอื่นก็ได้ก็มีพระอระหันต์ตายที่ไหนด้นิพานที่ไหนพระพุทธเจ้าท่านสร้างเจดีย์บรรจุกระดูกที่นั่นต้องถือว่าถ้าจะเรียกกันว่าปฐมไม่เจดีย์เป็นเจดีย์องค์แรกก็ต้องเรียกว่าเจดีย์องค์ใหญ่องค์แรกของจังหวัดนะคปรปฐมอย่างนี้ถึงจะถูกสำหรับพระปฐมไม่เจดีย์นี้ ผมได้พูดมาถึงเรื่องพยากรพยาพานต่างคนต่างก็สร้างเจดีเป็นที่ระลึกพระบะทไม่เจดีเป็นเจดีที่พยาพานสร้างใบแอนุสรร์ของพระราชชวิดาที่ถูกฆ่าเพราะไม่รู้จักกันแต่สำหรับพระบาทระทูลก็เป็นเจดีที่ปนอนุสรี ส้นน้องคุณคงใหญ่หอมที่พระเี๋ยเลี้ยงพญาผ่านมาแต่ก็ยังไม่เป็นเจดีต้นถ้าจะเป็นเจดีที่ต้นไปกว่านั้นนอกนั้นผมไม่รู้นะถ้าสืบประวัติไปแล้วก็ยุ่งไม่ต้องพูดเ่องอื่นพูดรเรื่องเจดีนี่มันร้อยปีก็ไม่จบอในเขตนี้เจดีมันเกิดมาก่อนนานก่อนที่พระพุทธเจ้าจะยังไม่ผพานมีพระอรหันต์ตายก็ทําเจดี ตันนี้เอาย้อนต่อไปก่อนสักนิดหนึ่งหลังจากที่พระพุทธเจ้านิพพานแล้วมีพราหมณ์คนหนึ่งชื่อว่าโสนพราหมณ์เป็นพราหมณ์อยู่ที่เมืองกุสินรามหานครชื่อเก่าของเขาหนาะโสนพราหมณ์ไอโสนพราหมณ์นี่จะแปลว่าอะไรไม่ต้องพูด แต่ว่าเป็นพรามที่บอกอัตปัญหาแกพระราชาเป็นเบโรหิตเป็นคนมีความรู้ดีพ่อแม่ให้นามว่าชื่อว่าโสนะโสนะแต่ว่ามาอยู่กับพระราชาเขาตั้งเป็นพรามอะไรแต่พรามอะไรเป็นบบโรหิตเป็นบโรอล้วก็ตามโอโรหิตหรือโอโรขี้กลากลก็ช่างเขาเถอะเขาให้นามยังไงก็ช่างชื่อเดิมชื่อว่าโสนะพราม์ ต่อมาคนเรียกกันว่าโทนัพรามโทนะครแปลว่าทนานการตอนที่ตวงพระบรมสารีนก็นทาทุาแบ่งกันกับพระราชาเมืองอืน่นปรากฏว่าโทนัพรามขาโมยของพระเขี้ยวแก้วไว้ในผมพระอินเห็นว่าไม่สมควรกับโทนัพรามยิยงเอาเขี้ยวแก้วไปบรรจุที่พระจุลามุนีเจดีสถาน บนชั้นดาวดึงสเทวโลกไม่ไม่เวลาที่แจกของหมดแกก็มาคำดูเห็นมัวหายไปจากมวยผมจึงได้ขอท่านนานที่สำหรับตัวพระบรมสารีริกธาตุเอาไปบูชาเป็นท่านนนทองเมื่อได้รับท่านนาันมาแล้วท่านนานนี่พระสารีเขาเรียกว่าโทนะโทนะโทนะนี่แปลว่าท่านนาน เมื่อตาพราหมณ์คนนี้แกรับทนานมาแล้วเขาจึงให้นามว่าพรามณ์ทนานเรืว่าพราหมณ์ผู้รับทนานไปเขาเรียกว่าโทนพราหมณ์เมื่อโทนพราหมณ์ได้ทนานมาแล้วความจริงเมือ,องนครมฐม,มที่เราเรียกกันว่าทวาราวดีรู้จักกับพระพุทธเจ้ารู้จักพระอรหันรู้จักกับพระพุทธศาสนามาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้ายัางอยู่ การเดินไปเดินมาจากกรุงกบินดพัฒมหาคนคพรถึงจังหวัดนครปฐม,มหรือทวาราวดีใช้เวลาเดินจริงๆไม่เกินสิบเจวันพ่อค้าใช้เวลาเดินประมาณข้อนเดือนครึ่งเดือนเสร็จเพรเาะมีความหนักมากเขาเดินลัดตัดทางทางตรงเขามีเขาเดินกันเป็นปกติ พ่อค้าใช้เวลาเดินเท่านั้นไม่ใช่ของเวลานานเฉะนั้นแต่ว่าเดินท้าเปล่าก็เดินได้ไม่ไม่เกินสิเจวันเป็นอย่างช้าท่านนั่งนึกในใจนึกมองดูว่าคนสมัยนี้กับคนสมัยเมื่อท่านเป็นหนุ่มใครมันเดินสู้กันได้ ในคนโทสมัยที่ท่านเป็นหนุ่มมันก็เดินสู้คนเก่าๆเขาไม่ได้เขาเดินไงเป็นปกติเป็นอันปรการรอนแดมมาเป็นของไม่ยากเจนั้นโทนพรามไม่ได้รับชนานทองแล้วก็เดินทางมาสู่จังเมืองทวาราวดีเพราะว่าประตามปกติแกมาเสมอเสมอ มีที่หมู่บ้านหมูบ่บ้านหนึ่งเขาเรียกว่าบ้านพรามใกล้ๆก,กับพระบัณนนหละ่ะหมู่บ้านพรามนี่เป็นหมู่บ้านขันตีตาโทน,นพรามเองหรือว่าโสน,นพรามเมื่อได้มาแล้วแกก็นำทำเจดีย์ขึ้นเป็นองค์ย่อมๆบรรจุท่านานที่ตวงพระบรมสารีริกธาตุนั้นไว้ที่นั้นแล้วก็ทําการบูชา เป็นอนวุวาาถ้าจะเรียกกันว่าปฐมเจดีก็จะต้องเรียกพระปฐธน,นี่เป็นเจดีที่เป็นปฐมคือก่อนหน้าของพระปฐมเจดีองค์ใหญ่ในระยะตอนนี้นะถ้าตอนเลยลงไปอย่างนั้นนอยจะพูดกันเลยมันยุ่งเล่าลงไปมันก็ไม่จบตอนที่พระพุทธเจ้ายังไม่นิพานพระระหันต์องค์ไหนนิพานแถวนี้บ้าง ไครจะไปรู้รู้ก็พูดไม่ได้ใช้เวลามันมากไม่เป็นประโยชน์ก็เป็นอันวารู้ประวัติความเป็นมาของจังหวัดนคปรปฐมเช้นด้วยที่มีความสําคัญเกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธศาสนาถอยหลังลงไปตั้งแต่เมื่อสมัยพระพุทธเจ้าอย่างรมพระชนอยู่ก็มีพระมัจำพรรษาตั้งแต่ภาคใต้ของประเทศไทยถึงภาคเหนือ ภาคเหนือจริงๆก็ส่วนหนึ่งเป็นเขตที่พระาพระมหาหมุคคลามาคุมคือเป็นสายของพระมหาหมุคคลาแดนเหนือไปด้านเชียงตรงต่อประเทศจีนและก็ในเขตจีนเป็นสายของพระมหากะศบความจริงก็ไม่ไกลกันนักแต่เดินมันยากแต่ท่านพู้นั้นท่านห่ และก็สำหรับสายใต้ตามลงมานี่นับตั้งแต่จังหวัดสุพรรณบุรีมาถึงจังหวัดนครปฐมเพชรบุรีเป็นต้นแล้วก็แดนไปโจบคีรีขันตอนนี้เป็นสายของพระมหากระจายนะกับพระอนุรุตม่กจะมากันเสมอๆและต่ำลงมาจากปรโจวบคีรีขันมาจังหวัดชุมพรจนกรทั่งถึงสุราธ,ธานี สายนี้ก็เป็นสายพระโสนกันนะนี่มากันเป็นปกติสายใต้ลงมาจากนั่นมาก็เป็นพระรศิษ์ของพระท่านหลายพวนั้นที่กล่าวมาแล้วเป็นองค์สอนกันต่อๆกันมาเป็นอันว่าประเทศไทยรับคําสอนของพระพุทธศาสนามาก่อนที่เราคิดว่าพุทธศาสนาเข้ามาประเทศไทย เวลานั้นไอเมืองมันมากยอมยอมข้าเมืองไปหนึ่งถึงเมืองนอนไปถึงที่น้อยกับมีพระราชาชื่อนั้นเขาเรียกว่า,วาพ่อเมืองพ่อเมืองชื่อนั้นพ่อเมืองชื่อนี้เป็นต้นเผ่าคนก็มีหลายเผ่าด้วยกันถ้าจะเรียกเป็นเผ่าเผ่าเรียกอย่างนั้นเรียกอย่างนี้เป็นพวกมองโกนเป็นพวกเราว่าเป็นพวกของพวกอะไรก็ว่ากันด่ ไอ้คนไทยเวลานี้มันเรียกว่าไทยไทยสมัยนั้นเขาก็ไม่ได้เรียกว่าไทยก็รวมความว่าเป็นเผ่าคล้ายคลึงกันคนในดินแดนแถนนี้ถ้าจะเรียกกันเผ่าใหญ่ๆจริงๆแล้วก็มันมีอยู่เจ็ดเผ่าที่เวลาจะพูดต้องพยายามเรียนภาษากันอยู่เจ็ดเผ่าด้วยกันนับตั้งแต่นู้นะเชียงตุงลงมานะัเนี่ะ จงังตั้งปลายเขตแดงของสิงคโปร์นี่มีเจ็ดเผ่าที่เป็นเผ่าใหญ่แล้กวก็เผ่ากระจอกก้อยก้อยก็มีอีกต่างเยอะแยะแต่ว่าที่เรียกเป็นเผ่าบางทีไอ้เผ่าไทยด้วยกันนี่ก็เรียกชื่อต่างกันซะอีกแต่ว่าพูดกันรู้เรื่องก็เรียกว่าชั้นพวกเผ่าในดำนี่ชั้นพวกเผ่าในเขียวพวกเผ่าในขาวเนื้อแท้จริงๆมันพูดเหมือนกันจริยาอาการต่างๆวัฒนธรรมเหมือนกันมันก็เผ่าเดียวกัน แต่ก็ยังแยกไม่ยอมรวมกันถือว่าอยู่กันเป็นหมู่บ้านนั่นเองเมืองสมัยนั้นก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านทีงมีความสําคัญเพียงเท่านี้ในช่วงนั้นที่มีพระระหัน์มาเรื่อยๆท่านหมอชีวโกโกมาราพัชก็เคยมาเที่ยวยะถามว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยสเสด็จไหมท่านเจ้คุณเจ้คุณท่านตอบว่า ไม่ถ้าพูดถึงว่าสมัยผมเป็นครัวช่างนะไม่พบแล้วสมัยนั้นผมก็เกิดเหมือนกันนี่แต่เกิดสมัยนั้นผมอาจจะไม่รู้แต่เพราะว่าตายไปแล้วอาจจะจำไม่ได้แต่ว่าเวลานี้ผมเป็นเทวดาเรื่องการย้อนหลังหาภาพก่อนและย้อนหลังหาผลเป็นของไม่ยากก็เป็นนั้นว่าต้องตอบว่าพระพุทธเจ้ามาในเขตนี้หลายวาระ แล้วก็มาคราวหนึ่งทำให้คนเส็จอราหาันไปไม่น้อยการเสด็จมาของพระองค์ใช้เวลาเดินนานหน่อยเพราะนานๆนนจะได้เดินท่านเหาะมาจำานอ,อนดีเหมือนกันนะพระคุณพระคุณก็บอกพราตรงไม่ได้เลยอาก็ะจะให้บอกเออนี่จะคุณก็ว่านะจะให้บอกอยังไง ก็นานๆจะได้เดินคืนเดินมาก็แย่ทีแต่ความจริงท่านจะเดินมาก็ไม่ยากฤทธิ์ธรรมใช่หอบมามาเป็นกลุ่มๆม,มาคราวหนึ่งก็มีพระติดตามไม่น้อยกว่าห้าร้อยรูปที่มาเป็นอย่างนั้นก็เพื่อเป็นกําลังใจของคนที่เวลาก่อนหน้านั้นหมอผีมันมีมากดินแดนอินเดียเขาเล่นสมาธิจิตกันเล่นกําลังจิต ต่ดินแดนแห่งนี้เขาเล่นผีกันนับถือผีอยู่ก่อนถือว่าผีเป็นเจ้าผีเป็นนายทําอะไรก็ต้องเชื่อผีจนกระทั่งมีการตั้งศาลประภูมิกันขึ้นมาอันนี้เราก็เรียกกันว่าผีเหมือนกันเพราะว่ากําลังใจของคนพวกนี้ยอมรับนับถือผีมาเป็นตัวอย่างมาเป็นเหตุเมื่อองค์สมเด็จพระบรมโลกเาชสุทรงเสวัเ,เดช ก็เอาผีพวกนี้มาสแสดงตัวให้ปรากฏสมเด็จพระบรมสุคตให้บุคคลนั้นหลายเห็นว่าผีที่เขาบูชานั้นเป็นตัวเป็นตนตขึ้นมาเห็นกันอย่างผีเห็นคนคนเห็นผีนนเมื่อผีทั้งหลายเหล่านั้นเห็นพระพุทธเจ้าเข้าก็มากราบพระพุทธเจา้าแล้วก็สแสดงว่ายอมรับนับถือพระพุทธเจา้าอันนี้เอง เป็นเหตุให้พระพุทธเจ้าเกิดความเลื่อมใสเกิดกำลังใจขบคุณผู้ใดเห็นยานั้นเมื่อพระพุทธเจ้าเทศอะไรลงไปเขารับฟังทันทีสมเด็จพระจุนสีเทศจึงมีผลให้คนได้เป็นพระอริยเจ้านี่บอกลูกบอกหลานมันนะว่าเราคุยกันมานี่ทิ้งใครกันบ้าง เยอะแยะจับประวัตินน่นจับประวัตินี่จับประวัตินั่นผู้ทึงคนนั่นผู้ทั้งคนนี้และให้พวกเธอทั้งหลายเหล่านั้นลูกท่านก็คือลูกผมผมไม่บอกแล้วว่าไอ้มันเป็นใครกันบ้างตั้งห้าสิบชื่อกว่านี่มาพันนากันไหวเลยก็บอกว่าแล้วกันมันเป็นลูกมันเป็นลูกท่านทั้งนั้นแหละเป็นลูกบางเป็นหลา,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 านบางชาติเมื่อเกิดเป็นหลานบางชาติเมื่อเกิดเป็นลูก บางชาติมันเกิดเข้าท้องอีแม่เล็กๆไม่ท่านแม่ใหญ่แม่เล็กไหม่ท่านมันก็เกิดมาเป็นบัิวานคือเป็นพวกเป็นพ้องเป็นคนคบหาสมาคมกันเป็นอันว่าคนทุกคนมีความสำคัญจับดาบสู้กับข้าศึกมาแล้วจึงมีการคล่องแคล่วในงานผู้หญิงทำงานกับชาบกระเชงเหมือนผู้ชายผู้ชายบางคนน่าจะอายผู้หญิงีะอีกที่ติดตามท่านน่ะ ตมเตียมตมเตียมต้มเตียมไม่ทันผู้หญิงซึ่งมีมากท่นแสดงว่าคนพวกนี้คลานต้มเตียมดีไม่ดีอาจจะไม่เคยเกิดเป็นลูกแต่เคยเกิดเป็นลานเคยเกิดเป็นเลนมันห่างออกไปความคล่องตัวมันจริงช้าถ้าลูกท่านจริงๆแล้วก็ดูได้เลยคล่องตัวทุกคนพ่อพ่อมันเดินไม่เป็น แม่มันเดินไม่เป็นมันคว้าดาบได้ก็ออกวิ่งมันก็เดินอย่างกระจับกระเฉงรวบรัดงานทุกอย่างต้องรวบรัดตัวอยู่เสมอทำได้โดยฉับพลันตัดชิ้นใจรวดเร็วเป็นอันว่าลูกทุกคนมันก็ติดห่อฉะนั้นเวลาจะทำอะไรขึ้นมาถ้ามันช้าหน่อยมันก็กลัวพ่อมันดุเว้นอันว่าพ่อมันเร็วเนอ้า ด่าใครจะคุณพ่อมันเร็วไอ้ลูกนี่ยก็สอนระเบียบเรียบร้อยมันก็สอนมอนกันแฮมันก็ระเบียบเรียบร้อยแต่เวลาะเอางานจอาการจริงๆลูกมันต้องวิ่งนะมันยาะไรขึ้นมานีลูกต้องวิ่งนะขึ้นเดินต้มเตรียมตเตรียมดีไม่ดีคว้าก็โถนคว้างคว้าครกตามนํำพิกคว้างเอาคว้าครกตามมาคว้างเอาเฉย พราะมันบอกว่าถ้าต้มเตรียมแบบนี้แบบนี้เวลาข้าศึกว่าชิดติดเมืองเอาตัวไม่รอดควาจริงก็จริงของมันนะลูกใครมันลูกใครเนี่ยนี่คุณแกบอกว่าเด็กวกนี้มันลูกเจ้าแก้วแล้วทํามหเสือกมาเป็นลูกข้าเอ้ยท่านก็บอกบอกว่าอย่างนี้มันก็ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงกันไปกันมาที่กันหลกคนนั้นบ้างหลกคนนี้บ้าง แต่มันไม่เคยเป็นลูกผมเท่าน,นั้นแหะมันเป็นลูกเจ้าแก้วบางบางชาติมันก็เป็นลูกท่านแต่เวลาชาตินี้มันมาเป็นลูกท่านเพราะว่าท่านไม่มีเมียลูกจริงมากเพราะท่านมีเมียลูกมันก็น้อยกว่านี้แต่คืนมีลูกเท่านี้มันก็เลี้ยงไม่ไหวลูกบางคนมันจะแก่กว่าพ่อที่ก็มีอย่างนี้เขาเรียกว่าคนลูกมากเออโอ้ยไม่ได้เรื่อง ที่เทพหน้านี้ไม่ได้เรื่องเลยนะจุกคุณเนยว่าาจาคุณพูดดำอันเศร้าสาระไม่ได้จริงๆว่าเวลานี่มันจะหมดเสร็จแล้วนี่อา,าจารคุณพักก่อนสําหรับลูกรักทั้งหลายเจาคุณจะเลอะเทอะนะแกจะไปลงท้ายด้วยอำนาจวิปัสนาญาณแกก็หันมาด่าพ่อก็ปล่อยแกไปช่างแกไปเป็นอันว่า สำหรับเทพนั่นนี้ก็ต้องขอ,อยุติไว้แต่เพียงเท่านี้เพราะว่าดูเวลาเทพมันใกลยย้จะหมดมันเหลือบ้างก็ช่างมันขอความสุขสวัสดีจงมีเดลูกรักทุกคนสวัสดี